เมื่อครั้งตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ในปี2325สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถทรงได้รับการสถาปนาเป็นพระมหาอุปราชพระองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์และสร้างเสนาสนะขึ้นใหม่ท้งพระอารามโดยมีพระมนตดบที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเป็นประธานอันเป็นที่มาของนามวัดมหาธาตุแันนิฐานว่าทรงได้แบบอย่างการสร้างพระเจดีย์ไว้ภายในพระมนตดบจากวัดพระศรีสรรเพชญ์ของกรุงศรีอยุธยา สืบมาจากลังกาบางทีเขาเอาเจดีขนาดเล็กนไปไว้ในอาคารน,นะฮะเพื่อเพื่อให้คนเนี่ยเข้ามาทําสมาธิอาของลังกาเนี่ยเขาเรียกอาคารนี้ว่าัตถาคตเห็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะเจดี JD ที่อยู่ในอาคารเนี่ยอยู่ที่วัดพระศิสมเพชนะฮะอยู่ด้านหลังวัดพระศิษสมเพชที่เรียกว่าท้ายจารนอมวัดมหาธาตุเป็นวัดที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ในอีกในย่าหนึ่งท่านก็ต้องการให้เป็นศูนย์กลางของบ้านเมืองเพราะมหาธาตุก็ถือที่ปฏิสถานพระบรมสารีริกธาตุด้วยเหตุนี้โบราณอาจารย์ทั้งหลายจึงได้ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาว่าถ้าบ้านเมืองไหนยังไม่มีวัดที่เกี่ยวข้องกับพระบรมสารีริกธาตุก็จะสถาปนาขึ้นมาหรือเปลี่ยนชื่ออารามแห่งใดแห่งหนึ่งให้มีความเกี่ยวเนื่องกับพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกาธาตุมาประฏิสฐานไว้สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหานาถทรงมีพระจัทธาอย่างยิ่งทรงจัดการสังคยนาพระแตปิดกจบจนเมื่อประชวรหนักใกล้สวรรคตทรงเสด็จมานำัสการลาพระประธานในพระอุโบสถ สรงยกพระแสงจบพระหัตถอุทิศวายให้ทําเป็นราวเทียนและนําเนื้อดินจากแผ่นดินที่สรงกรีธาทับมาบรรจุไว้ที่ฐานเพื่อเป็นอนุสร์อันยิ่งใหญ่ที่ทรงกอบกู้บ้านเมืองและทํานุบํารุงพระพุทธศาสนาปรากฏหลักฐานชัดเจนในคราวสังขยาครั้งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปีพุทธศักราช2331ได้มีประกอบพิธีประกาศองค์การ ที่มณดบเจดีศีรัตนมหาธาตุโดยท่านใช้คำว่าพระสงฆ์ทั้งหลายพร้อมด้วยราชบัณฑิตมาประชุมอยู่ต่อเบื้องพระพักของพระบรมสารีริกธาตุอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นหมายความว่าเป็นที่ปฏิสถานของพระบรมสารีริกธาตุมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่ม